สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้สีเทาลัมโบนะคะ ลูกค้าสั่งติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นล้อแม็กจัดทรงพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราพาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก เอ็น ไฟว์ โหลดหน้าสองหลังสามตามมาตรฐานที่บริษัทกำหนดไว้นะคะ รอบคันก็จะมีประมาณนี้เลย ก็จะมีแก๊ปหลังให้ มีกันชนท้ายให้นะคะ คันนี้เกรด แอล ดี เอ จะมี กล้องถอยหลัง built-in นะคะ ติดมากับเบ้ามือจับ นะคะ คันนี้ไฟไฟถอยก็จะเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันค่ะ ภายในก็ จะเป็นจะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ เกียร์ออโต้ แล้วก็จะมีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Stop and Start นะคะ ไฟ ปรับได้ สี่ ระดับนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือเบาะหนัง อ่า แอล ดี เอ อ่า สี่ประตูเกรด แอล ดี เอ เดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นเบาะผ้าไฟเบอร์นะคะ คันนี้เขาติดตั้งเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่า ของแถมเพิ่มเติมก็จะเป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ มีให้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าใหม่ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ วิธีปรับกระจกซ้ายขวานะคะ กรณีที่เราจะปรับกระจกฝั่งขวา ให้เรา ดันขีดตรงกลางไปที่ฝั่งขวานะคะ แล้วก็ดันขึ้นดันลงซ้ายขวาได้ตามปกติ หลังจากที่เรา ปรับเสร็จทุกครั้งต้องดึงขีดกลับมาตรงกลางนะคะ เนื่องจากมันเป็นระบบไฟฟ้า ถ้าเราเปิดค้างไว้นานๆ อนาคตอาจจะทำให้ระบบไฟฟ้ารวนได้นะคะ ประมาณนี้ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจซื้อรถยนต์ อีซูซุ ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อจูนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม หก สาม เก้า สี่ หนึ่ง นะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ แล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย